ผมขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระโสภณธรรมวงศ์นะครับได้เข้าถวายเครื่องสักการะอยู่ในพระเดชพระคุณ
พระพุทธสุขวโรภาส และครอบครัวสุขเสถียรพาณิชย์ ถวายสักการะพระเดชพระคุณหลวงพ่อ โยมพี่ครับไปด้วยครับไปด้วยโยมพี่
นะครับจารุวัฒน์ รองประธานโครงการมอบพระพุทธรูป ผู้อำนวยการสำคัญจริยะ6
ขอกราบอาราธนาเมตตาบารมี แห่งองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ พรหมเทพเทวา บูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ประทับสถิตพิทักษ์รักษาสยามประเทศ ขอบเขตขันธสีมาและปวงเทพยดาทุกราศี ขอถวายนมัสการแด่พระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระสุขวโรไทย ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย เจ้าอาวาสวัดสังฆารามที่เคารพ
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุโขทัยนะครับคุณผู้อำนวยการวีรพันธ์พงษ์มี
โอมจุติรขปราโขจะอิเจตัง รัตนัตยังเอตัสสะอานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัทวาอันตรายาจนะสันตุสัพพะโสถีระวันตุเต รีนิสิงเหสตนาเคปัญจพิสนะอิมินาสการเรนะธัมมังปูเชมะอิมินาสการเรนะมิสวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิอิติพระเสือเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองมหาวานจงเร่งญาณที่ประโสดจากสุธาตุโดยอากาศวิถี มาสุตเจ้าได้จัดเครื่องสักการะพิกรรมไปที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยเจ้าอาวาสวัดสังฆารามพระเดชพระคุณพระโสภณธรรมวรพุทธศาสนา สร้างพระพุทธปฏิมาเป็นที่เคารพสักการะแด่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมนามามิสิรสานาโคพระปิยังปริภารโตสุขสัมปติสัพพทา ที่โรงเรียนบ้านด่าน อำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยบัดนี้ได้เรียบไปในเบื้องหน้าณการบัดนี้เทิน
ขอเรียนเชิญคุณวริยา นะครับสัตภัณฑ์หมายถึงเทียนที่ใช้ในการบูชาพระประธาน นะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านพลโท ท่านที่ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา นะครับท่านที่สี่ขอเรียนเชิญ นะครับท่านที่ห้าขอเรียนเชิญผู้อำนวยการวีรพันธ์พงมีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านด่านบริหารส่วนตำบลบ้านด่าน ได้ขึ้นจุดเทียนกันกรทศพลวรทางของจักรวาลนะครับได้ประดิษฐานเหนือสัตภัณฑ์ เทียนทั้ง7ที่จุดบูชา
ตติยัมปี มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสหา ปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ปริตวานาเมตังส ตาปทัน ตา
โต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส
ละโต
สัมมา สัมพุทธัสสะ อเนก อันตราย
ยาปิวินาสัน
ตุตาเลียสสะ เวียสมจากังภวาติตังอาปฏิวัติ สมเนนวาพามเนนวาเทเวนวามาเวียชาจลนะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
อนุตตโร ปุริสธรรม
มาสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุท
โต
ภะคะวาติสวากขาโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตา
โพ
วิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาว
วกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาว
วกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโต
สาว
วกสังนิอาถปุริสปุ
คลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุต
ตลังปุญ
ญาเขตังโลกาสาติเยโสปโยตามนัสสาทานเทนะเน
กา
มิโนโคตมสาสนาม
ผู้แทนประธานโครงการมอบพระพุทธรูปประจำโรงเรียน พร้อมด้วยพระเดชพระคุณพระโสภณธรรมวงศ์ เจ้าอาวาสวัดอินทรวิหาร พระอารามหลวง เจ้าคณะแขวงวัดสามพระยา ประธานโครงการพร้อมด้วยประธานอุปถัมภ์นำโดยคุณวิริยะหินาเซ่พร้อมคณะ นายพรหมรินทร์ขวัญอ่อน ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุโขทัย นายวีรพันธ์พรหมมี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านด่าน พร้อมด้วยคณะครูบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนบ้านด่าน มีความปลาบปลื้มยินดีที่พระเดชพระคุณได้เมตตาเดินทางมาเป็นองค์ประธาน ในพิธีเบิกเนตร พระสุขวโรภาสในวันนี้ โครงการสร้างพระพุทธรูปปางลีลาประจำโรงเรียน สถานพยาบาล และหน่วยงานราชการของวัดอินทรวิหาร พระอารามหลวง แขวงบางขุนพรหม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร โดยพระเดชพระคุณพระโสภณธรรมวงศ์ เจ้าอาวาสวัดอินทรวิหาร พระอารามหลวง เจ้าคณะแขวงวัดสามพระยา พระ ประธานโครงการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 ได้พิจารณาเห็นว่าสังคมไทยโดยเฉพาะเยาวชนได้เหินห่างจากพุทธศาสนาประการหนึ่ง และ พระสงฆ์เองก็มีโอกาสน้อยในการเข้าไปสอนธรรมะให้แก่เยาวชนอีกประการหนึ่ง พระพุทธรูปที่โยมนำมาถวายวัดและโรงเรียนแห่งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาเชิงรุก เพื่อปลูกฝังให้เยาวชนของชาติได้มีความรักเทิดทูนในสถาบันหลักของไทย อันประกอบด้วยสถาบันชาติ สถาบันศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เสมอ มีการบริจาคทาน คณะศิษยานุศิษย์โดยมี พลเอกเรืองโรจน์ มหาสรานนท์ ซึ่งในสมัยที่ท่านยังดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด ได้ร่วมกันดำเนินการสร้างพระพุทธรูปประจำโรงเรียน สถานพยาบาลและหน่วยงานราชการขึ้นทั่วประเทศ โดยดำเนินการมาแล้วมากกว่า 70 แห่ง บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว เพื่อเป็นสิริมงคลแก่คณะและผู้เคารพกราบไหว้สักการะ ข้าพเจ้าขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณ พระสุขวโรทัย ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย เจ้าอาวาสวัดสังฆาราม ผู้เป็นองค์ประธานประกอบพิธีเบิกเนตร พระสุขวโรภาสของโครงการสืบต่อไป ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ
พระโอทะคะเรชาตังโอมสหัสเนโต เทวินโททิพจักขุงวิโสทายิทเวเนเตปนชายเต จงมาบังเกิดเป็นดวงพระเนตรทั้งสองอิสวาสุกุดวงพระเนตรเบื้องขวาทเวเนเตปนชายเตจงมาบังเกิดเป็นดวงพระเนตรทั้งสองมะอาอุจงมาบังเกิดเป็นพระเนตรเบื้องซ้ายอิมานิมังคละวัตถุรูปานิอันว่าวัตถุมงคลแห่งพระพุทธรูปนี้ทรงนามว่าพระสุขวโรภาสก็มีณกาลบัดนี้ขออาราธนาพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาณกาลบัดนี้เทอญ
ยันโต โพธิยาโมเลสาติยานันนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหติชยาสุชยมังคะเลอปลาจิตปัลลังเก สีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปาโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุ ติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังวามจาริสุปทาตินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโน กรรมังปณิยติเตปทาทินาปทาทินานิจัตตวานันพันตาเตปทาทิเน ชยันโตโพธิยาโมเล สักยานังนันทิวั Evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
ครับ วันนี้พระเดชพระคุณ พระสุขวโรทัย ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย วัดสังฆารามนะครับ ได้ทำพิธีเบิกพระเนตร และถวายมาลัยข้อพระกรแด่พระสุขวโรภาส พระพุทธรูปประจำโรงเรียนบ้านด่าน
เดี๋ยวจะส่งรูปไปขอสำนักงานพุทธ เดี๋ยวไม่มีแล้ว ใกล้ๆ เดี๋ยวเขาต้องเอาไปลงพุทธ ก็ไปลงสำนักงานพุทธใหญ่ก็ต้องขอรูปไป
นะครับ พร้อมด้วยประธานองค์การ รองประธาน แขกผู้มีเกียรตินะครับ จะได้ถวายมาลัยข้อพระกร ถ้าอยากมีธรรมะพระศาสนา ต้องเข่นฆ่ากิเลสไปไม่ท้อถอย รู้สังเกต รู้ข่มขู่ รู้รอคอย ทีละน้อยฟันฝ่าฆ่ามันไป มีฉันทะพอใจในธรรมะ มีวิริยะหาญอาจไม่หวาดไหว มีจิตตะมุ่งมั่นผูกพันใจ วิมังสาเฟ้นใฝ่ไม่พลาดแพลง ทั้งสี่นี้ครบหมดเพราะอดทน ที่องค์พระทศพลทรงแถลง ว่าขันตีมีพลังอย่างรุนแรง แก่นักพรตผู้แสวงแห่งนิพพานครับ วันนี้เราท่านทั้งหลายได้มาพร้อมใจกันนะครับ ทำบุญกุศล แขกผู้มีเกียรติหลายท่านนะครับกำลังถวายมาลัยข้อพระกรปิดทององค์พระปฏิมา อันมีนามว่าพระสุตวโรภาส เป็นพระพุทธรูปประจำโรงเรียนบ้านด่าน ในเมตตาบารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระโสภณธรรมวงศ์ ศิษย์กตัญญูในพระเดชพระคุณพระสุตวโรทัย โมทนียคาถา
Yadidaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Yathā sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino sukhito
viruḷho buddhasāsane
arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā verā sokā sattu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ
ca yasavā
satavassā ca āyū dhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu sadā sotthī bhavantu te.
ลำดับต่อไปกราบพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ